ไม่ได้อัดเก็บไว้อัดที่เล่นใน talk talk เนี่ยฮัลโหล มึงพูดหน่อยสิ
ไม่ กูจะได้ดู
เล่นอะไรลูก
เล่นเกม
อืม
เฮีย ไม่ได้พูด ปากมันลั่น
ให้พุกพูดสักหน่อยก็ได้นะจ๊ะ
แล้วเอ็งอัดอยู่เหรอ
อัดอยู่อัดอยู่
เอ็งจะอัดเกี่ยวกับอะไรนะไร้สาระงี่เง่าปัญญา
ไร เออไร้สาระงี่เง่าปัญญาอ่อนจบปะ
ชื่อ channel ชื่อว่าอะไรป้าลืม
มึง subscribe แนวกูไปแล้วไม่ใช่เหรอจ๊ะ
เออ กูมี channel เป็นล้าน
เป็นร้านใช่ไหม
บอกมาก็ไม่ดี เออมีเป็นร้าน เดี๋ยวเร็ว
ชื่อว่า
ปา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 มปาม
เออ
เซต้าก็อยากตา
ชื่อว่าเซต้าเกม ไทยแลนด์เออที
ที เอช
เอช
เอ
เนี่ย
เกมไม่มี
อย่าให้กูต้อง live stream นะจ๊ะ
ไลฟ์ตีมไปเลยรออะไรใครไม่ห้ามใครห้าม
มันมันมันเสียอย่างคือมันไม่มีคนดูไงมึง
กูจะดู
เอิ่ม channel ไอ้พุกชื่ออะไร
พวก เค พี เอ็น Gamer สองห้าสิบแปดคน โอ้ยสา เฮ้ยเพื่อนผมคุณอย่าทำอะไรนะครับเฮ้ยกูกำลังจะตายกูกำลังจะถูกฆ่า
พุก เค พี เอ็น Gamer ใช่ไหม
เออ
เฮ้ยมันมี
ป้ามึงไลฟ์ตี ไลฟ์ตีมเลย
เอิ่ม มีคนติดตาม subscribe แค่เจ็ดเจ็ดคนใช่ไหม
อุ้ยอะไร
ใช่ไหม
นั่นแหละ
เฮ้ยทำไมมันมีไอ้นี่
ใช้ได้ กูจะรู้
ทำไมมันมีในไอ้นี่ด้วยวะ
กูจะรู้
กู
มึงห้ามกูไม่ได้หรอก
เจอไอ้ สงครามสกายวอล อี พี หนึ่งเจอแฮกสงครามสกายวอล อี พี สองไม่เคยชนะสงครามสงคราม พี วี พี อี พี หนึ่งสู้กันอย่างกระตุกสงครามเตียงนอน อี พี สองเจอแต่เกรียนสงครามเบดวอล อี พี สามทำไมเพื่อนไม่ช่วยดูเตียง
เฮ้ยดู อี พี สามดิ อี พี สามมันเว้ย
เออเออเออ ก็ใครที่ใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมไป subscribe channel ไอ้พุกมันนะจ๊ะ
อ้าด่ากูไอ้สัส ไอ้เหี้ย
มา
ตาดาดาดาตาวันนี้ก็อยู่กับผมทุก เค พี เอ็น Gamer โอ้ยสัตว์ไม่ตอบใจกูมากเกิดวันนี้ก็
มึงแค่เป็นดิแคม
เออมาแคสเบสบอลนะฮะ
เหมือนไม่ใช่อีพุกเลยอะเหมือนเหมือนมันเป็นอี
ที่แคส แล้วก็อยู่กับผมเตชิคุงตา ไอ้พวกพูดไม่ได้รู้มันคืออะไรตั้งชื่อมั่วๆหลอกปลาดูเลยดูแล้วใครมันจะไปรู้ล่ะไอ้พวกไม่ได้พูดเลยต้องให้คนอื่นพูดแทน
ไม่เว้ย มันให้อีเตพูดใช่ไหม
รู้ได้ไง
กูรู้กูจำเสียงมึงได้
ถ้าได้ก็มา กูกำลังจะเราอยากเปิดแลนนะทำไงดีเรามีไอดีเทแล้วไม่จะแหลกแม่งตายเออโอเคแล้วก่อน เซต้าถ้ามีคำหยาบคายก็ขออภัยด้วยนะ
เฮ้ย
ไอเคียงบอกเป็น
ฮะมึงเขียนไม่เป็น the fuck เตเราอยากจะ
เซต้า S E T A
บอกอะไร หน่อยนะเตอันนี้คือไอ้พุกเล่นอยู่ใช่ไหมแต่มันให้ไอ้เตพูด เอิมเพราะว่าเราเห็นแต่ว่าเตชิคุงซ่าตายน่าสงสารเขานะจ๊ะ
อ่า ครับ ก็ชื่อคุณเด็กคนใหญ่จ้า เฮ้ยเดี๋ยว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 ตาดาดาดา
เขียวว่า เดี๋ยวเดี๋ยวส่งลิงก์ไปให้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ลิงก์ channel เรา
ลิงล่ะ
ลิงก์ channel กูจ้า
ลิงไร มึงอัดคลิปมึงไม่ต้องบอกเด็กเลวนู่นนะ ว่าของเจ๊ เจ๊ไก่เหนียวไก่อร่อยอร่อยยี่สิบบาทก็พอ ปิ้วเย้สนุกจังยิงเด็กแดงก็พ่อ
เรารู้เต เตชื่อเฮลใช่ไหม เตชื่อเฮลใช่ไหม
ฮะ อะไรใครเฮลผู้ชายยากระโลก มาแล้วจ้าขวานน้อยหนึ่งใบไม่ใช่ขวาน โอ้โหไอ้เชี่ยมึงยิงธนูเกรงใจหน้ากูหน่อย
มึงเล่นเบสบอลใช่ไหม
ยิงโชว์หน้ากูเลย
มึงเล่นเบสบอลใช่ไหม
สกายวอลเป็นมินิเกมสร้างบ้านหรือที่เรียกว่า
หรือที่เรียกเรียกว่า Build Battle
เดลตาโช
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่ไป
รู้จักใคร บ้าง
copy link address
มึงจะปี้ค่ะ
เอิ่มแล้วให้เราส่งไปทางไหน
กาลินวยหัวค่ะ
ลิงไว้หัวค่ายแล้วเราเอ้ยเดี๋ยวนะเพิ่งเล่นเพิ่งเล่น Garena ใหม่ๆเอ็งรับเอ็งรับเรายัง
เฮ้ย รับไปตั้งนานแล้วส่งมาใน talk ก็ได้ใครจะใครห้าม
โอเค
อเมริกันพาปิดกูเลยแหละจะใครอุยตาเน็ตไทยใจดี
เดี๋ยวนะ แล้วเราแล้วกูจะส่งไปให้มึงยังไงอะ ฉันไม่เคยรู้
ก็ก๊อปปี้ก๊อปปี้ไอ้นี่
Copy link แล้วก็ส่งไปให้
ส่ง เออ
เดี๋ยวนะ
ยุทธศาสตร์ใหญ่ความตั้งใจเดียวอะไรอย่างที่เอออะไรอย่างที่โอ้พระเจ้าค่ะ
ความตั้งใจเด็ดเดียว
ใครพูดว่าโอ้โหร้องเพลงยุทธศาสตร์เสียงเลย โอ้เกาะเพชรมึงก็โหดป้า
ไม่คือกูจะแชทกับมึงยังไง เพิ่งเล่น
ก็ส่งมาในกาลีน่า talk talk อะส่งมา
อ๋อโอเคกดสนทนาแล้วก็ โอเคส่งไปแล้ว
ถ้ามึงถ้ามึงจะมีความตั้งใจในการวินกูขนาดนั้น บอกเลยเทียบอ่ะ
กี่นาทีแล้ววะที่อัดมา
เฮ้ยนะ ใครอะ
หกนาทีเอง
เฮ้ยพวกเองแสดงว่าบ้านเลยเคยใหญ่ วายโดนยิงล่วงวายวายวาย ที่ท้ายครัว
เออเตเรากด
เล็ก
subscribe แนวเตให้แล้วนะ จริงๆแล้วมันคือแนวพุก
ใครห้าม อืมใครห้ามมีคนต้องพูดตั้งหลายคนไอจิก็พูดพักอื่นนะ บ้านเลยคนใหญ่
เดี๋ยวว่างๆกูจะไปช่วยนะ ไอ้พุก
แต่มันก็เล่นเบสบอลไม่ได้
พุกพุกอยู่ปะอยู่ปะ
ทุกตายแล้วทุกมันก็อยู่ดีไม่งั้นมันคงตายไปนานแล้ว
พุกพุกพุก ไอ้พุก ไอ้พุก
คนไทยบินได
ไอ้พุก
้ สุดยอด
ไอ้พุก ไอ้พุก มึงเรียกไอ้พุก
ไอ้พวก ไอ้พวกไม่รู้
ไปไหน
ไปขี้
ไอ้พุกว่างๆให้มึงให้กูพูดบ้างนะ
ปึ๊บ ปึ๊บแต่มึงไม่ได้เล่นเบสบอลกับกู
เดี๋ยวกูช่วยพูด
ใครมันจะไปรู้ล่ะเอ้าชนะซะงั้น
มึงกด
สงสัยจะเดิน
เฮ้ยชนะเหรอเบสวอลหรือสกายวอล
สงสัย ไม่สกายวอลชนะเนื่องจากมันเดินตกหล่อปะล่ะเห็นไหมกูบอกแล้วกูโหด
อ่ะ
ลิงก์นี้อาจไม่เป็นภัย
อะไรนะ
มันเขียนว่าลิงก์นี้อาจไม่ปลอดภัยลิงก์ที่มึงส่งมา
เหี้ย ก็ก็กดไปสิ
แสดงว่า ไม่กดเพราะมันบอกลิงก์นี้ไม่ปลอดภัย
อย่ามากวนตีนนะจ๊ะ
เอ้าก็จริงอ่ะ
เอิ่มจริงอะ
เออลิงก์นี้อาจไม่ปลอดภัยเข้ามาไอ้สัตว์ เรื่อง
เห็นยังเห็นยังเห็นยัง อุ้ยลืมเปลี่ยนภาษาถ้ามึงเข้ามาดูแนวกูนะมึงจะรู้ว่าถ้าเกิดกูเขียนกูลืมเปลี่ยนภาษามันจะเปลี่ยนมันจะเขียนเป็นคำว่าอะไร
ไอ้มาที่นี่แล้ว
มึงลองเปลี่ยนมามึงลองลืมเปลี่ยนภาษาแล้วก็เขียนว่า
ไว้อะ
เอส ดี ดิมันจะเป็นคำว่าหับ
ทำดำ
ดำไม่ดำเฮอากาย
เฮ้ยแค่ดำ
คลิปนี้เป็นคลิปไร้สาระนะคะ
ส่ง
มีคำหยาบบ้างอะไรบ้าง
ส่งลิงก์มาหาพ่อ
มีคำหยาบบ้างอะไรบ้าง ซึ่งเราก็ไม่ได้เจาะจงว่าจะให้มันแบบไม่มีคำหยาบเสมอไปนะ โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวหาแนวมึงไม่เจอ
ตี เนี่ยที่มันจะเขียนว่าที่มันจะเป็นโลโก้ตัว S อะ
ครับเดี๋ยวกูเปลี่ยนโลโก้แล้วเหรอ
เออกูเปลี่ยนโลโก้แล้วจ้า
โลโก้นี่โอริโอห้าบาทเลยใช่ไหม
ใช่ โลโก้เราสวยไหมล่ะเราทำให้ไอฟิลมันด้วย
สุดยอด ว้าวหัวตัวเองก็ทำให้อยู่แล้วนะคะ ใครพูดวะนี่ไงในที่สุดก็เจอเตตัวหัวข้าเกมดี
เอิ่ม เข้าไปดูสิลูก คลิปอะไรก็ได้อะ
ตาเซตาติดตาม channel พ่อตาได้แหละ
เพิ่งเห็นละ
อืมเพิ่งเข้า รีวิวของเล่นไม่เห็นมีไลฟ์สดเลย
ไม่เดี๋ยวจะไลฟ์แต่ว่าเราก็ไม่อยากไลฟ์นะเว้ยเพราะมันกลัวแบบไม่มีคนดูอะไรเงี้ย
กูจะดู
เออกูก็ไม่อยากไลฟ์คนคนดูคนเดียวจะดูไปทำไมวะ
ดูเพื่อความสนุก กูอยากจะดูอยากแค่ดำอะไรวะ
หอยแกดำหำก็ดำของแก หำดำใครที่ไม่ชอบคลิปนี้ปิดไปเลยก็ได้
โอ้ย live stream ซะ
ไม่ไลฟ์ขี้เกียจจบปะ
ไม่
กูเล่นเด็กดีก็ได้
แล้วตาคลิปอยู่ล่ะ
ฮะ
อัดคลิปจะลงอัดคลิปใช่ไหม
ใช่ตอนนี้สิบเอ็ดนาทีแล้ว
อัดคลิปเฉยๆสกายวอลนั้นเป็นวิดีเกมที่โหดร้ายไม่คุณโตไปตรงกลางแม้แต่แค่แม้แต่วินาทีเดียวคุณอาจจะโดนฟันลด้า ไม่ snowball ไม่เป็ดตกปลาเลยไม่ก็อะไรนะไข่ระเบิดที่มีลูกกระทะอยู่ภายข้างในมีหมื่นล้านคำบอกให้มึงฟังไม่ได้สักคำเอ้ยเจอซาโตช่วยโยชิ
ซาโตชิอะนะ อยู่ อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำบอกให้เธอฟังไม่ได้สักคำแต่ได้แค่
หัว จริงอะ ไม่บอกนี่กูไม่รู้เลยนะเนี่ย
เพียงแต่แค่เสียงเบาๆในยามลำพังว่าฉันรักเธอฉันรักเธอโอ้ยเพลงเขาเสียง
มึงพูด
เพลง
มึงพูดแบบดังๆมึงพูดเบาๆก็ได้ไม่เห็นต้องพูดดังๆ
แบบนี้เหรอ
อะไร
เบาๆแบบเนี้ยใช่ป่ะแบบเนี้ยใช่ป่ะเบาๆอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนอะไรปั๊บกูวางไปตกปลาถึงสล็อตไอ้ จำไว้นะนั่นหนูๆคนสกายวอลเซิร์ฟคอสโมจงจำไว้ให้ดีๆการวาง
หนูหนูหาอะไรล่ะ
การวางสล็อตที่เช่นเบ็ดตกปลากูจะเอาไว้สล็อตสามถ้าเกิดมึงจะเอาไว้สล็อตอะไรก็เรื่องของมึงอันนี้กูไม่ห้าม
จ้ะ
ถ้าเกิดวางผิดแม้แต่ครั้งเดียวทำให้คุณค่าถึงกับโดน ulti ของ knockback ตีบิน I believe I can fly ก็เป็นได้แบบเมื่อกี้ที่กูโดนไอ้สัส
I believe I เป็นควาย
ขี้เกียจเล่นไอ้นี่เลย Hypixel รู้ไหมทำไม
ทำไม
คนต่างชาติเถื่อนดิบซา
โอ้ย
เผื่อแป๊บเดียวนี่ It's mine แต่เราก็สู้ได้บางทีเราก็ชนะชนะบ่อยด้วย แต่ส่วนมากจะเจอ M A C R O
เรื่องมึง
ไม่ก็ออโต้คิก
เรื่องมึง
ฟาดฟาดหน้า ทำให้กูเกิดเป็นโกโก้ขัง
เออเตขอขอขอการีน่าเอิร์ธหน่อย
เออควยใหญ่เกมเมอร์สองเจ็ด
โอเคเอิร์ธเขียนไงวะเอิร์ธคุยใหญ่เกมเมอร์สองเจ็ด
นี่นี่กูไปชดมึงยังไม่รู้อีกเหรอ
กูรู้นานแล้วมึง
เอิร์ธคง
เขียน
เอิร์ธเกมเมอร์สองเจ็ด
E A R T H เอิร์ธคุง
โอ้โหไม่จำชื่อเพื่อนไม่ได้โหดร้าย
อะไรเนี่ย
กูมาแล้วชาวโลกกูจะเอาตอนนี้แหละตีมึงตายซะ
เอิร์ธคุงเกมเมอร์ทีเฮดไม่มีไม่พบผู้ใช้ดังกล่าวพิมพ์มาดูอีเต มึงยืน เอ เอฟ เค อยู่ก็ได้ จะได้แพ้ๆไป ยืน เอ เอฟ เค อยู่ก็ได้จะ
นี่มันดักอยู่ตรงนั้น มึงมานี่เลยมึงจะโดนดาบยกเป็นกูตีตะ
ทำไมพุกไม่พูดอะไรบ้างเลยอะ
กูเดิน ตาตาตามาอย่างเท่ตายอย่างหมารู้ไหมตายเพราะอะไร
เดี๋ยวแป๊บนึง
วิ่งแล้วเด้อ
เดี๋ยวบอกสไปซ์ก่อน
เอิร์ธเอ้ยตา ตารู้ไหมตายเพราะอะไร
ไม่รู้ทำไม
ไอ้เหี้ยวิ่งเสือกเดินตก
ใครเฟซ
วิ่งแล้วมันเดินหล่น
นะนะ
กูเลยแหละแต่ใครล่ะ
ป่ากูถามว่าใครทักเฟซมาอ๋อไม่มี
อืม อยากรู้ไหมถามไอ้ฟิลดิคนรักของข้า
ของของ ของของของไอของของมึงใช่ไหมไม่ใช่ของกูอ๋ออ๋อรู้แล้ว
คนรักของต้าไอ้สัตว์ฟังไงเป็นของข้าปะ
เออกูก็ฟังเป็นของข้า นะคนดูนะเขาฟังเป็นของข้างั้นอ่ะ
โนโนโนอันนี้อันนี้กูตั้งใจแก้คำเอง อะไรล่ะ
เดี๋ยวกูบอก
มานี่เลยอีกเหรออุ้ยแก๊ป
เดี๋ยวกูบอกไอ้สไปซ์ดีกว่า สไปซ์เข้ามาใน
ว่า ป้าเป็นเกย์
สไปซ์เข้ามาใน
ตอนเตี้ย
บอกให้มันเข้ามาใน talk talk
เราคือนายจันหนวดเฟี้ยววิ่งเอาขวานเล่มหนึ่งไป
เดี๋ยวกูโทรหามันแป๊บ
นี่ฮะนี่กูคือนายจันหนวดเฟี้ยว ไปเลยเพื่อนเราคือนายจันหนวดเฟี้ยวมีหมวกแค่อันเดียวกับอันนี้กางเกงของนุช โอ้โหมึงอยู่คนละทีมมันสัตว์ไม่ตีกันวู้ฮู้
ปิดไมค์แป๊บนะ
กูไปแล้วตาดาดาดาตา
ฮัลโหลไป ไปเข้ามาใน talk talk หน่อยเร็วตอนนี้เรากำลังคุยกับพวกอีเตอีพุกอยู่เนี่ย
เหลือไป เสียงเนี่ยมากค่ะ
อยู่ในห้องกูอะห้องกูอะมึงเข้ามาเลย
อ้าหนูกำลังจะตายหนูกำลังจะถูกฆ่าเอื้อกูตาย ไม่ยุติธรรม
ทำไม เออแค่นี้แหละ
ตา ตา ไงตา
ว่า
โลกนี้ไม่ยุติธรรมเกาะไดมอนด์เต็มตัวสองตัวอีกตัวหนึ่งเลือดเหลือสองอีกตัวหนึ่งเลือดเหลือหนึ่งเราเนี่ยแหละเป็นคนทำให้มันเลือดเหลือแค่นั้นรู้ไหมปรากฏเกิดอะไรขึ้น
อ่าทำไม
มันลุมสองลุมกระหน่ำตีสองคน
น่าสงสารนะ
กูตายเลย
ไอ้ไอ้ไปมัน
กัดเราเลือด
ไอ้ไปมันไม่ยอมเข้ามาในท้องอ่ะ
มันไม่เล่นโทรศัพท์เอ้ยมันไม่เล่นคอม
เออมันไม่เล่นคอมน่าสงสารนะจ๊ะ
ผิวก็ดำไอไปสีดำ
โอ้ยอัดมาสิบเจ็ดนาทีแล้วเนี่ยขอสักยี่สิบนาทีได้เปล่าเนี่ย
ไม่มีใครห้ามเหลือไว้แต่คุณงามความดี ตะอันนี้เราตั้งใจทำให้ตาติดลิขสิทธิ์เสียงเพลงนะเนี่ย
มึงบอกให้นะกูไม่มีวันติดหรอกเพราะว่าเพราะว่า
เป็นไงต้องขอบคุณเรา ทำไม
ลิขสิทธิ์เพลงอะถ้าเกิดประมาณหนึ่งถึงสิบห้าวิอะมันจะไม่ติดถ้าเกินอะมันจะติด เอ้ยเชี่ย
อาคิดใจตะโว
<laughs> ยา
โตโมซาคาโนมานีมานีโนนี่นี่นี่โมโมนี่นี่โมชิคาราติโมมานาเนเตโอราเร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 ไม่ได้
มึงทำไมเป็นคนแบบนี้เนี่ยเต
มันเลยสกิปกูมีดาบทองนี่เงาหนึ่งอันกูพร้อมที่จะฆ่ามึงด้วยดาบที่เสียนี้ กูพร้อมเสมอสกิปรักจากใจรักจากใจจริงวงเล็บกูประชด
แป๊บนึงนะคุยกับไอ้นี่ก่อน
กูมาแล้วพวกมึงกูคือนายจันหนวดเฟีย
กูขออนุญาตคุย กูขออนุญาตคุยกับคนนี้แป๊บหนึ่ง
ว่าทำไมกูตีไอ้หังนี่ไม่ได้
เฮ้ยทำไมเราลากแชทมา
เพื่อนกูก็ไม่บอกหำหรอก กำลังจะตายกำลังจะถูกฆ่าเฮ้ยเพื่อนมึงกลับมานี่ก่อน เฮ้ยอย่าปล่อยให้กูหลุดเดียวดิ เฮ้ย พี วี พี โหดแค่ไหนสุดท้ายไอ้เหี้ยมันโดนลุมกูก็ไม่ไหวนะเว้ย
แหมแหมแหมหลงตัวเองเกินไปป่ะ
ใจดีอะแมวหน้าใจดี
พี วี พี เก่งแค่ไหน
เออก็จริงนะ
แหมแหมแหม
กูโหดสุดในห้อง เออเฮ้ย
กู กูกากสุด
คนไทยใจดีกูรู้คนไทยใจดี
เฮ้ยเรา
ตอนแรกกูคิดว่า
เราทักไปหามันมันยังไม่ตอบมาเลย
อะไรไอฟิวอะ
เปล่า
คนไทยใจดีไอสัตว์สองลุมหนึ่ง
โอ้ยใคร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 ตึงตึงมึงได้ยินปะ
ตึงตึงตึงดึงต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 ึง
ตึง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 
อืมถ้ามึงจะให้กางเกงกูมารอบที่สามร้อยห้าสิบเก้านะมึงให้กางเกงมากูมึงให้กางเกงกูรอบที่เท่าไหร่ละ
กูว่ากางเกงกูว่ากางเกงมันมีเป็นล้านแน่ๆเลยอะ
ให้มาแต่กางเกงเสื้อเกราะไม่เคยให้กูเลย กางเกงในทอง กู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 
เอ้ยทำไมมันยังไม่เออเนี่ย เราจะบอก
มันกัด
เราอัดอยู่
ลูกโก้
คุย talk talk
ไปเลย โอ้โห
คุย talk
มึงมาเป็นดาบอย่างนี้กูวิ่งเลย
คุย talk
หลังที
talk กะ พุก
เดินหล่น
เต อยู่ เอ้ยไม่คุยแม่งแล้วโถ
ปะครบยี่สิบนาทียังนะ
ครบนานแล้ว
กูว่า โอเคลงคลิปเลยไม่ต้องตัดต่อใดๆทั้งสิ้น
ทำไมจะตัดต่อมีอะไรปะ
ว้าวผู้หญิงขอเจ๊ทีดิ
โอเค
เอาจริงนะเราเล่นสกายวอลครั้งนี้เรายังไม่เคยได้ดาบเลยดาบดีๆสักเล่มมึงยังไม่ให้กูเลย
น่าสงสารแล้วมึงไม่แลกเอาอะ แทนที่มึงจะเอ้ย
สกายวอลบ้านพ่อเองดีมีของให้แลก
เอ้ยลืมลืมนึกว่าเบสบอลเอิมไอฟิวบอกว่าเออวะ อ่า <laughs> ทำเลย
มันมันพิมพ์ที่อะไรนะ
ฮะ
เอาจริงนะกูอ่านกูอ่านแชทมันทีไรไม่เคยรู้เรื่องเลย
เอิม
โอ้ไอสัตว์ ดูของมึงเปิดก็ของกูไอสัตว์ดูกูกางเกงทองตัวเดียวกูจ้าใครยิงกู มาเลยกูคือนายกันมาเฟี้ยวเดี๋ยวมึงจะเฟี้ยวแตกตูดกูเนี่ยแหละอืมกูง้างธนูรอมึงนี่หันหน้าไปเลย เฮ้ยไอตัวต่อบล็อกอะมึงโดน เพื่อผมกูจะเข้ามาได้ กูกูกูกะกะกะกำลังจะตาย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 
เตอยากฝากอะไรกับไอฟิวไหม อยากฝากอะไรกับไอฟิวไหม
ฮะ พ่อมึงตายยัง เพื่อ I'm don't to die แอมกำลังจะตายแอมกำลังจะถูกฆ่า ขอบใจมากสำหรับ บางสิ่งบางอย่างที่เรียกว่าอุจิ
ขี้ เตฝากมาว่า
ขี้
พ่อตายพ่อตายยัง
วู้ฮู้ ยิงธนูเฉียวตูดอย่างนี้พี่ไม่รักนะน้องนะ
เตฝากมา
โอ๊ยเจ็บ headshot วันนี้ไปเรียนครูบอลเลยรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น
อ่าทำไม
สามสิบนาทีสุดท้ายไอ้เหี้ยพร้อมเสือกมา
น่าสงสารเพราะมันมาสายขนาดนั้นเลยเหรอ
มันตื่นสาย
สงสาร
แม่มันไม่ปลุกเลยนะมึงมานี่เลย
เอิ่ม
โอ้ยพี่ใจเย็นยิงธนู
มึง มึงกูกูบอกมันไปกูบอกมันไปใช่ไหมพ่อตายยังเตฝากมามันไม่ตอบกูมาเลย
เลยเด็ก
โอเคก็ต้องขอจบแค่นี้ก่อนนะคะไม่อยากอัดเพิ่มแล้วอัดไปก็ไม่รู้ภาษีภาษาอะไรไร้สาระด้วยโอเคตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ
เออน้ำท่วม
เต้เต้ฝากอะไรกับคุณผู้ชมหน่อยจ้ะ ฝากอะไรกับคุณผู้ชมหน่อยจ้ะจะหยุดอัดแล้วจ้ะ
ฮะ อะไร
จะหยุดอัดแล้ว
อะไร อะฮะ อ๋อจะฝากว่า Minecraft มินิเกม Skywars เป็นมินิเกมเด็กเล่นนะน้องนะ กูกำลังจะตาย เฮ้ยเพื่อนกูกำลังจะโดนตุ๋ยเอ๊ะกูโดนแทน
เอิ่มแล้วก็ทุกคนก็อย่าลืมไปกดกดไลค์กด
ใช่
subscribe กดแชร์ช่องพุก เค พี เอ็น Gamer ด้วยนะจ๊ะ
เกมเมอร์ไอสัตว์ไม่ใช่เมอร์เฉยๆ
กูก็บอกว่าเกมเมอร์ไง
เมื่อกี้มึงบอกเมอร์
กูบอกเกมเมอร์
โอเคจบคลิปได้แล้วน้องๆทั้งหลายอย่าลืมดื่มไวอากาศก่อนเข้างาน
จ้ะ